บ้าง และรวมถึงทั้งชีวิตส่วนตัวชีวิตครอบครัว แล้วก็รวมถึงในการออกไปปฏิบัติรับใช้นะฮะก็เวลานี้ขอเรียนเชิญคุณเจนะครับ มาเป็นคำพยานให้กับเราครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็เริ่มจาก ผมเนี่ยเข้ามาเชื่อหลังจากที่ภรรยากับลูกสาว ก็คือภรรยากับลูกสาวมาเชื่อก่อน แล้วก็ เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงของคนในครอบครัวก็คือภรรยาหายโรค ตัวผมมีความสัมพันธ์ดีขึ้นกับลูกสาวแล้วก็คุณพ่อ แล้วก็มีการช่วยกู้ทางด้านการเงิน จากนั้นเนี่ยก็เริ่มเข้า มาจัดเรียงกับคริสตจักรมากขึ้น เริ่มเข้ากลุ่ม MT ทำซูม ได้รับการดูแลจากผู้นำกลุ่ม MT มีการไปมาหาสู่ ซึ่งกันและกันกับพี่น้องในกลุ่มนะครับ แล้วก็พี่น้องในกลุ่มเนี่ยก็มีการอธิษฐานเผื่อให้กันในเวลาที่ติดขัด การเข้าเรียน แล้วก็จากนั้นแล้วก็ มีการเข้าเรียนทุกบทเรียน ของคริสตจักรนะครับ เสร็จแล้ว ก็มีการ เริ่มคุยกันในกลุ่มว่าเริ่มมองเป้าหมายเดียวกันภายในกลุ่มภายในครอบครัว เริ่มทำ มหาสนิทร่วมกันทุกวัน เป็นคำพยานของขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน นมัสการพระเจ้าอธิษฐานเพื่อกันและกันในครอบครัว รวมทั้งอธิษฐานให้กับ คนในคริสตจักรแล้วก็ อธิษฐานให้กับคริสตจักรเอง แล้วก็ขยายออกไป ก็เริ่มทำซูมกับ ญาติสนิท ที่จังหวัดพิจิตร ครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยก็มีการ จากนั้นเนี่ยเราก็เริ่มมีการมองเป้าหมายเป้าประสงค์ของพระเจ้า เริ่ม เคลื่อนออกไป สู่ชุมชน เริ่มจากที่เพชรเกษม เรืองสอนโดยเข้าไปเป็นทีม เยี่ยมเยียน อันนี้ก็คือเราเข้าไป ร่วมกับพี่น้องในกลุ่ม MT อะไรนะแล้วก็ดูแลเด็กๆในชุมชน จากนั้นเนี่ยก็ เริ่มเคลื่อนตามการทรงนำ และเห็นพ้องกันว่าต้องมาที่ศาลายา ครับ แล้วก็ โดยที่ศาลายาเนี่ยเราก็ยังเป็นทีมเยี่ยมเยียนอยู่นะครับ แล้วก็ มีการเข้าไปหนุนใจโดยมีเป้าหมายในการสร้างคริสตจักรบ้านที่นั่นครับ แล้วเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้ออกไปทำภารกิจ โดยการทรงนำเป็นแบบครอบครัวก็คือ ไปแค่พ่อแม่ลูก ก็มีเมื่อ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเข้าไปที่ชุมชนหนึ่งพบเคสเด็ก เป็นเด็กกำพร้า เจ็บป่วยหมอไม่รับการรักษาแล้ว คือน้องเนี่ยป่วยเป็น ลำไส้อักเสบทานอาหาร3 คำก็ถ่ายออกหมดเลย เป็นแบบเนี้ยอยู่ประมาณ ปีหนึ่ง ตัวนี้ผอม ขามือขานี่ผอมหมดเลย เนี่ยผมเนี่ยก็พาลูกกับภรรยาเนี่ยไปแล้วก็ ไปนำรับเชื่ออธิษฐานปลดปล่อยทำเหมือนในภารกิจในชุมชน ขอพระเจ้าทรงนำ support ทุกด้านและมีการวางมือรักษา3คนในบ้าน ผลก็คือว่าใน3คนในบ้านนั้นก็คือมีป้าแล้วก็มีหลาน2คน รวมเป็น3ชีวิตก็คือรับเชื่อครับ เกิดการอัศจรรย์ ก็คือว่า คนในครอบครัวเนี่ยของเด็กได้เห็น อาการดีของเด็กก็คืออาการดีขึ้นแล้วก็ แล้วทุกคนในบ้านเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ้ยเป็นเพราะพระเจ้า ล่าสุดเนี่ยก็คือได้ยินข่าวว่า น้องเนี่ยทานข้าวได้แล้วเป็นปกตินะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ก็ สรุปว่าเราเนี่ยเริ่มจากที่จะจากบ้านในกลุ่ม MT เสร็จแล้วเนี่ยก็ไปที่ทำที่ครอบครัวเราเสร็จแล้วก็ทำที่ญาติสนิทเสร็จแล้วก็ทำ ในชุมชน ครับก็ ขอบคุณพระเจ้าครับ
ขอบคุณคุณเจมากเลยนะฮะคำพยานของคุณเจและครอบครัวนะซึ่งมีทั้งคุณลินแล้วก็น้องจินนี่ด้วยก็ เห็นพระเจ้าแล้วเด็กที่9 ขวบคนนั้นเนี่ยน้องจินนี่เป็นคนอธิษฐานให้นะตอนแรกเขานอนอยู่ไม่มีแรงเลยแล้วก็หลังจากอธิษฐานได้สักครู่หนึ่งไม่กี่นาทีเองเด็กคนนี้ก็ผลุดลุกขึ้นมายืนเฉยเลยฮะแล้วก็มีกำลัง ก็ขอบคุณพระเจ้าครับ